ไม่ไหวแล้วนะกับการสับเนื้อด้วยระบบอัตโนมือแบบนี้สับจนกล้ามขึ้นแล้วก็ไม่ละเอียดสักทีแถมดูคมมีดสิคะอือน่ากลัววันนี้บิมจะพาคุณผู้ชมมาดูตัวนี้เลยค่ะกับเครื่องบดสับอัตโนมัติที่บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆปั่นได้แทบทุกอย่างบดได้แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักเป็นเนื้อเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ปั่นได้ทุกอย่างเดี๋ยวบิมจะพามาดูกันค่ะบดได้อย่างรวดเร็วในหกวินาทีหนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องกลัวมีดบาดที่สำคัญไม่ต้องออกแรงเลยค่ะทุกอย่างมันละเอียดอย่างรวดเร็วไม่ใช่แค่ผักนะคะมาดูที่โซนเนื้อกันบ้างเนื้อจะปั่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูประสิทธิภาพของเขาหนึ่ง สอง สาม ละเอียดมากแป๊บเดียวเท่านั้นใช้เวลาไม่ถึงห้าวิทุกอย่างละเอียดอย่างรวดเร็วนี่คือวัสดุคุณภาพเป็นเครื่องบดสับอเนกประสงค์ค่ะที่สามารถทำให้งานครัวของคุณเนี่ยสบายขึ้นมากๆเลยค่ะใครที่สนใจนะคะวันนี้บีมจะมาแนะนำตัวนี้อยากจะบอกว่าเป็นเครื่องที่คุ้มค่าเพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีสุดๆตัวมอเตอร์เรารับประกันหนึ่งปีเต็มจ้ะ
หนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปีเต็มยังไม่พอตัวนี้เป็นโถจุจุได้สูงสุดถึงสองลิตรไม่ว่าคุณจะทำเมนูอะไรนะคะใส่ทีเดียวปั่นทีเดียวโอ้โห มันง่ายสะดวกสบายมากๆและที่สำคัญตัวไฮไลท์ของเขาเลยนั่นก็คือตัวนี้ใบมีดสแตนเลสแท้มีมาให้ถึงสี่ใบด้วยความที่เขาเป็นสแตนเลสนั่นหมายความว่าไม่ขึ้นสนิมอย่างแน่นอนและดีไซน์ของเขานะคะดีไซน์เป็นตัว S สามารถปั่นได้ทุกทิศทางค่ะทั้งหมดนี้นะคะแยกชิ้นทำความสะอาดให้ง่ายและที่คุณเห็นว่ามันปั่นได้อย่างรวดเร็วปั่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะเขาให้กำลังไฟถึงสองร้อยห้าสิบวัตต์ค่ะคุณพี่ มันคือความคุ้มค่าใครที่มองหาเครื่องปั่นบดอเนกประสงค์วันนี้บิมอยากจะมาแนะนำมากวันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำตัวนี้ค่ะที่ปกติแล้วราคาหลังกล่องจะอยู่ที่จะอยู่ที่นี่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทราคาหลังกล่องอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทแต่อยากจะบอกว่าใครที่มาเจอคลิปนี้ของบีมบีมไม่ขาย
ไม่ขาย
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทบีมไม่ขาย
ไม่ขาย
ในวันนี้บีมขายเพียงหกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ะแม่ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทยังไม่พอโชคดีแบบคูณสองไปอีกหกร้อยสี่สิบเก้า บาทแต่ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมซื้อหนึ่งแถมคุ้มค่าสุดๆนั่นหมายความว่าตกราคาโถละสามร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นโอ้โหไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วค่ะไม่ต้องสับให้กล้ามเมื่อยในวันนี้เครื่องบดสับอเนกประสงค์นะคะราคาถูกโคตรๆใช้งานดีมากๆใครที่สนใจพิมพ์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะว่าหกสี่เก้าระบบจะดูดไปที่กล่องข้อความแล้วพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไม่ต้องรอแอดมินตอบนะคะเพราะว่าของแท้ของเราเพจจริงของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยใครสนใจพิมพ์มา
พิมพ์มา
ใครอยากได้พิมพ์มา
พิมพ์มา
ใครจะซื้อ พิมพ์มา